มาอยู่ในโลกของ Squid Game อีกแล้วอ่ะเพื่อนๆทำไงดีอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่า Squid Game นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมปลาหมึกกันยูฮู เพื่อนๆดูเงินรางวัลก้อนนี้สิ เฮ้ยมันต้องเป็นของเรา มันต้องเป็นของเราคนเดียวเท่านั้นเองเงินรางวัลก้อนนี้ <laughs> ไปเลยไปลุยกันเลยทุกคนยูฮูมาโผล่ตรงไหนเนี่ย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เราได้เล่นเป็นอะไร โอ้เป็น player วู้ฮู้มาเลยมาเลย เราอยากเล่นเป็น player อยู่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่เกมปลาหมึก นี่คือ Red Light and Green Light ไปที่อีกด้านหนึ่งแล้วคุณจะปลอดภัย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 ทำไมแผ่นติด เดี๋ยว เริ่มแล้วมาเลย เอ้ยโกโกวาโกซึกิมิซึดีดาไอ้แน่แน่แน่ ทำไม front man มาอยู่ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ ดีดา เอ้ยโกโกวาโกซึกิมิซึดีดา เฮ้ย อันนี้ เขาเริ่มร้องเพลงช้าแล้วนะโกโกวาโกซึกิมิซึนีดา โกโกวาโกซึกิมิซึดีดาเฮ้ยโอ้โหยโอ้ยเราข้ามเส้นแล้วผ่านปะวะ ผ่านแหละเย้ เอาลุกแล้วทำไมฟื้นขึ้นมาได้อ่ะแกล้งตายเหรออ่ะเดี๋ยว ผักได้ไหมผัก ไก่แกล้งเราไม่ได้นี่แน่เอาผักได้ด้วย ดูเหมือนว่าผู้เล่นทุกคนจะมาถึงจุดนี้แล้วนะ ฮะอะไรเป็ดไงเดี๋ยวทิกเกอร์คุณเป็นเป้าหมายเหรอเดี๋ยวไม่นะไม่นะเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วบอสใช่แล้วบอสใช่แล้วต้องแท็กเหรอเดี๋ยวนะ อ้าวโอเคโอเค เฮ้ยคือถ้าเป้าหมายอยู่ที่ใครแล้วเวลาหมดคนนั้นก็ถูกยิงใช่ไหมถ้าตามที่ผมคิดไปนะเฮ้ยอย่ามาไล่เราอย่ามาไล่เราอย่ามาไล่เราเฮ้ยอย่า อย่า มาอย่ามาแอบกันหายใจไว้กันหายใจไว้ โอเค โดนกำจัดนะครับผมสองคนเอ้ยจริงด้วยดีนะเราเอาไม้ไปให้เขาก่อน <laughs> เกือบตายแล้วเรา ยินดีด้วยที่ทำให้มันไกลนะ ถึงเวลาพักผ่อนแล้วอ้าวได้เวลาพักผ่อนแล้วทุกคน เสียงหายอีกแล้วเฮ้ยขอแนะนำให้คุณมีพันธมิตรไว้ด้วยนะฝันดีฮะเดี๋ยวพันธมิตรอะไรอย่าลืมนะว่าคุณมีไม้เบสบอลในการป้องกันตัวเองนะฮะ ขอให้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดรอดในคืนนี้เดี๋ยว เฮ้ยมาเลยใครขึ้นมาเราหวด <laughs> คนนั้นใช้ปืนยิงเล่นเนี่ยอะไรปืนแพ้ไม้ ตอนนี้เกิดการปะทะกันระหว่างสองฝ่ายในความมืดนะครับผมมีการสลบกันแล้วนะครับสองคนตอนนี้นะครับมีการไล่กันแล้วมีการไล่กันเกิดขึ้นนะครับโอ้จะเป็นยังไงในอีก1 นาทีนะครับผมตอนนี้กระโดดกันย่องย่องย่องกันหมดแล้วนะครับโอ้มีการ tag team กันเกิดขึ้นนะครับโอ้ยโอ้ยตะลุมบอลกันเลยครับโอ้โหโอ้ยไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเอ้ามีการสลบไปอีกแล้วหนึ่งคนนะครับผมโอ้ เอาแล้วครับหวดกันแล้วครับฝ่ายแดงกับฝ่ายเขียวครับไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ยอมกันเลยครับสองคนนี้ไม่ยอมกันเลยครับโอ้ยฝ่ายแดงทำการกระโดดเยาะเย้ยครับกระโดดเยาะเย้ยโอ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนฉันหรอกไม่โดนฉันหรอกเฮ้ยทำยังไงก็ไม่โดนฉันหรอกฝ่ายเขียวก็หวดไปครับหวดแบบไม่มีวันเหนื่อยเลยหวดหวดเยอะหวดหวดโอ้ยตอนนี้เหลือเวลาแค่10 วิครับอีกแค่10 วิเท่านั้นอีกแค่10 วิโอ้ยหวดหวดฝ่ายแดงก็โอ้ยกระโดดยองๆนั่นแหละกระโดดกระโดดโอ้โหหมดเวลาแล้วครับโอ้ยสุดยอดเลยฉันหวังว่าคุณจะพักผ่อนในเวลากลางคืนนะลุกขึ้นแล้วเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไปของคุณ ยินดีต้อนรับสู่รังผึ้งน้ำตาลตัดคุกกี้ตามเส้นเคลอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายถ้าการแบ่งคุกกี้คุณจะถูกกำจัดก็คือถ้าตัดคุกกี้แล้วมันแตกก็คือจะถูกยิงสินะเคลมีเวลา40 วิมาเลยอันนี้ง่ายเป็นสามเหลี่ยมเองมาเลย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 หุ้ย นี่ค่อยๆเจาะค่อยๆเจาะไปค่อยๆเจาะไป เอ้ยโอเคผ่านแล้ววู้ฮุย เห็นไหมเพื่อนๆง่ายจะตายเกมนี้โอ้โหโอ้โหมาเลยมาเลยมาเลยโอ๊ย what มีคนไม่ผ่านด้วยเหรอไม่นะ โอ้โหสะพานกระจกวางไว้ก่อนที่คุณจะเลือกเส้นทางที่ถูกต้องโอ๊ะ ไม่นะ <laughs> มีคนล่วงไปแล้วอ่ะอยากอธิบายไม่จบเลยมีคนปูเส้นทางไว้ให้เราแล้ว มีคนปูเส้นทางไว้ให้เราแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหอ้าว โอเค เฮ้ยผ่านอย่างง่ายดายเย้ เฮ้ยลุ้นกันแบบว่าตัวโกงดูเหมือนว่าผู้เล่นจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะ ยินดีต้อนรับกลับมาเอ้ยใครมานอนตายไม่นะมีคนสลบอยู่3 คนเขายังไม่ไปโรงพยาบาลอีกเหรอ3 คนนี้แล้วเราต้องทำอะไรต่ออย่าบอกนะว่าปิดไฟอีกไม่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหาทางปีนขึ้นก่อนขอให้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดรอดในคืนนี้เอานี่ไงนี่ไงอย่าเด้ออย่าเด้อเฮ้ยสองคนนั้นเขาจัดการกันอีกแล้วอะ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเวลาจะน้อยกว่าเดิมนะดูเหมือนว่าเขาจะแค้นกันนะสองคนนี้ผมว่าเขาส่วนตัวกันแหละเอายังไงครับแจ็คเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเปลี่ยนเป้าหมายจะไปหัวสีแดงหรือไม่เอ้ยเอาอีกแล้วครับแดงกับเขียวเกิดการปะทะกันอีกแล้ว
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
อ้าวเข้าไปไม่ได้เหรอเย้หวังว่าคุณจะพักผ่อนในเวลากลางคืนนะลุกขึ้นแล้วเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไปของคุณอุ้ยเกมอะไรไหนดูสิ โหเชือกเหรอโห กดปุ่มโอเคกดให้มันไวๆนะโชคดีสำหรับทีมชนะมาเลยมาเลยนี่เหรอคลิกปุ่มนี่เหรอ มาเลยมาเลยบอกเลยเราอุ้ยกดคลิกแบบว่าโคตรรัวโคตรรัวตอนนี้โคตรรัวโอ้ ของเราอยู่ทางขวาเอ้ยของเราอยู่ทางซ้ายของเราสีฟ้ามาเลยมาเลยเราจะไม่ยอมแพ้นายหรอกเราจะไม่ยอมแพ้นายหรอกอ๋อโอเคต้องดันด้วยลืมว่าต้องดันโอเคมาเลยมาเลย โอ้กดกันให้มืองิกไปเลยวู้ฮู้ลงไปแล้วหนึ่งลงไปแล้วสองเย้ วู้ฮู้ เอ้ายังมีคนกดคลิกอีกเหรอเย้วู้ฮู้ยังยืนยันตามนั้นอยู่ใช่ไหมน่าประทับใจฮ่าฮ่า โอ้ไม่เกมแล้วเหรออันนี้ลูกแก้วเหรอ
ใจ ตัวเอง
อ้าวแล้วเราคู่ใครอ่ะเดี๋ยวเราคู่ใคร ในเกมนี้คุณจะพยายามเดาหากมีลูกหินเป็นเลขคู่ระวังอย่าให้ทายผิดล่ะถ้าแพ้คุณจะต้องถูกยิงนะครับถ้าคุณออกจากลูกหินคุณจะถูกกำจัดมี5รอบนะครับผ่านมันให้หมดล่ะแล้วจะชนะอ้าวแล้วเราเล่นกับใครอ่ะ แล้วเราเล่นกับใครอ่ะเอาออสแล้วกันนะ อ่ะอีหยังแม้แต่กันนะอะไรคือแม้แต่กับออสนะแล้วเราเล่นกับใครอ่ะ อะไรอ่ะผมว่าผมถูกกำจัดแน่เลยอ่ะลูกหินของผมเหลือหนึ่งแล้ว <laughs> แล้วผมเล่นกับใครอ่ะผมยังไม่รู้เลยผมเล่นกับใครอ่ะผมเล่นกับวิญญาณเหรอ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะถ้าผมไม่กดเล่นจะเป็นยังไง
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
<laughs> ไม่นะแล้วใครยิงผมแล้วผมเล่นกับใครเนี่ย ไม่นะ เอ้าฟื้นได้เหรอฟื้นได้2รอบอ่ะ ผมฟื้นมาจากความตายแล้วทุกคน เมื่อกี้ไปเล่นกับวิญญาณมาเมื่อกี้ แล้วตอนนี้เราอยู่ข้างนอกแล้วนะครับผมให้ทำการผลักผู้เล่นออกจากนอกสนามนะครับโชคดีล่ะขอให้ชัยชนะเป็นของคุณโอเค นี่แหละ เหมือนผมจะโดนอยู่คนเดียวเหมือนผมจะโดนอยู่คนเดียว สองคนนี้เขาเล็งผมอย่าเด้ออย่าเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ไม่นะฟื้นได้อีกครั้งหนึ่งป่ะฟื้นได้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอก่อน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  <laughs> รอสักประมาณ 2-3 วิรอให้เขาหวดกันเสร็จกันเขาหวดกันเก่งมากเลยอ่ะพวกนี้3 2 1โอเคฟื้นมาแล้วโอ้ยหวดกันยังไงเนี่ยเลือดไม่ลดเลยหวดกันยังไงเนี่ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยกระโดดกระโดดไปกระโดดไปเอ้ยเวลามีแต่เพิ่มขึ้นนี่นะแสดงว่าต้องหาผู้ชนะแค่คนเดียวจริงๆไม่มี2ไม่มี3มีแต่1โอ้ยเขาโอ้โหเขาหวดกันยังไงเขาหวดอากาศเหรอทำไมโดนผมอ่ะ เนี่ยโดนอีกแล้วอ่ะได้ยังไงเนี่ยยังงงอยู่เลย ต้องกระโดดกระโดดแบบนี้แหละกระโดดยังยังกระโดดยังยัง เอาสูตรพี่แดงไว้ก่อนกระโดดยังยังกระโดดยังโดนนะ ไม่นะ ฟื้นได้อีกไหมอ้าวฟื้นไม่ได้แล้วโอเค เสียดายยังเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวดูคนที่ชนะแล้วกันว่าใครจะชนะเนาะมาเลยมาเลยโอ้เกิดการปะทะกันแล้วเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นตอนนี้โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยหวดกันแบบโอ้โห ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครเลยตอนนี้อุ้ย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 มีการปะทะกันอีกแล้วโอ้โอ้อุ้ยอุ้ยเฟกเกอร์จะตายแล้วเฟกเกอร์เฟกเกอร์ เฟกเกอร์เลือดส้มแล้วโอ้ยตอนนี้แจ็คมาช่วยเหมือนแจ็คจะมาช่วยนะครับเหมือนมีการ tag team กันเกิดขึ้นตอนนี้คือเอาแล้วครับตอนนี้เหลือการปะทะกันต้องส่งไฟเอ้าโอ้มีการยอมกันเกิดขึ้นเหรอไม่นะ อุ้ยตอนนี้เราได้ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวแล้วนั่นคือแจ็คนั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับ Squid Game นะครับผมเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าจะได้รับความสนุกไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะและเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a